ของเรานะครับลอดซุ้มวิวาห์นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ใน
ที่สองค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะโบกไม้โบกมือด้วยนะคะวันนี้เรามีสื่อมวลชนหลายท่านด้วยกันค่ะคู่ที่สามเราก็ได้เลยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญท่าน กับคู่บ่าวสาวค่ะ ร่วมกันค่ะบริเวณเบื้องหน้านะคะอนุสาวรีย์พระยา
Join in the photo with you all here.
เรียนเชิญ
พาเรือนะครับตอนนี้
ได้ค่ะยืนด้านบนที่ขั้นบันไดเลยค่ะคู่บ่าวสาวในส่วนราชการยืนไม่ยืนซ้อนกันนะคะเบี่ยงหัวไหล่ ขออนุญาตมองกล้องกันทุกคนค่ะติดรอยยิ้มไว้นะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ราชการนะครับที่เตรียมความพร้อมนะครับที่จะเข้าสู่การ
นะคะที่มาร่วมกิจกรรมของเราในปีนี้ค่ะวันนี้คู่รักของเราค่ะพี่เต็ง
Darling, just dive right. Not knowing what it was, I will. Darling, just kiss me slow. Holding mine. Barefoot on the grass, a mess. I whispered underneath.
I've never been so high. Follow me through the dark. Find only you can. ทำจางหายให้สายได้สู
นี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็น หนึ่งเดียวในโลกนะครับ
การร่วมสร้างชีวิตกันด้วยกันทุกๆด้านนะครับ ให้กำลังใจการปรับตัวและ
ให้มั่นคง ดุจสายน้ำที่ไหลรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
คุณชนะพันธ์นะครับแก้วกล้าชัยวุฒินะครับแล้วก็คุณ
Of a new life chapter of the couples here and to watch แป้นมงคลนะคะที่กลางหน้าผากนะคะของ
เพื่อมอบมาลัยมงคลเป็นการอำนวยอวยพรให้กับคู่
ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้บันทึกภาพนะคะเช่นเดียวกันกับของเจ้าสาวค่ะ แต่ฐานให้มั่นคงสร้างและลำดับต่อไปในคู่ที่สองค่ะจะได้เรียนเชิญนะคะท่านรอง
เอาละครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังของเรานะครับ เปรียบเสมือนว่าท่านนั้น
ว่ามองกล้องนิดนึงนะคะขออนุญาต
นำหลักนำและเอาละครับ
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
มั่นคงกันตั้งแต่รากฐานของความรักค่ะ
ใช่เลยครับ ความรักเนี่ยก็เหมือน
นะคะ ซึ่งท่านได้ให้เกียรติคล้องมาลัยมงคลแก่คู่
คู่ที่ห้าของเราคู่คุณชุติภาและคุณเดชา เอาละครับตอนนี้นะครับ
รองนายกเทศมนตรีนครตรัง เรียนเชิญท่านสุขในวันนี้ค่ะ
เอาละครับถือว่า
เรียนเชิญท่าน เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่าน
พงศพลนะครับขอเรียนเชิญครับ
เพราะว่าบางท่านเนี่ยมีญาติญาตินะคะที่เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานเลยค่ะท่านแขกผู้ใหญ่นะคะที่จะร่วมหลั่งน้ำสังให้กับคู่ที่หนึ่งคู่รักด้วยกันค่ะ ที่จะมาร่วมในพิธีหลั่งน้ำสังในวันนี้ นับถอยหลังนะคะ เขาดาวค่ะคุณ เรียนเชิญน้องกิมไหมคะน้องกิมคะเชิญค่ะลูก
น้องกิม
ได้หลั่งน้ำสังให้กับคู่บ่าวสาว